บอสครับ ผมเห็นจาระบีแมนขึ้นปกหนังสือด้วย มันออกกำลังกายทุกวันจนดูดีเลยครับ
ดี ถ้างั้นเราออกกำลังกายให้มากกว่ามันอีกสองสามเท่าเลย จะได้ขึ้นปกหนังสือมากกว่ามันอีกสัก
ดรเอ็กซ์ยกน้ำหนักอย่างหนักหน่วงทุกวันเช้าเย็น แล้วดรเอ็กซ์ก็วิ่งอย่างหนักหน่วง สิบ กิโลเมตร ทุกวันเช้าเย็น
การออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยไม่ควรจะออกแบบหักโหมจนเกินไปเราอาจจะทำได้เช่นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับออกสัปดาห์ละห้าวันก็พอวันละสามสิบนาทีหรือคุณผู้ชมอาจจะเล่นหนักหน่อยสัปดาห์ละสามวันวันละสักยี่สิบนาที แค่นี้สุขภาพของคุณก็ดีได้ง่ายๆแล้วนะครับ